สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับพวกเรา
รายการกำแมวพิมพ์วันนี้เป็นช่วงกำแมวพิมพ์ทอล์กเราจะมาคุยข่าวกันว่าเราจะคุยข่าวเรื่องอะไร
กาแมวพิมพ์
วันนี้นะคะ
อ่า
เรามี
เราอยู่ที่ไหน
เรื่องที่ไหนอะ
MU
MU เล็ก
เอ็มยูเยก
M ลูเล็ก
เอ้ย
MU เล็ก
MU เล็กเอ้ยถูกแล้ว
มันคือที่ไหนอะ
ถูกแล้ว
เออโอเค
หรือทะเลสาบมหิดลนั่นเองอ่าฮะ
อ่ะ
ค่ะ
มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
อ่า
import จากเกาหลีเลยนะ
ใครก็ไม่รู้
หน้าคุณหรือเปล่า
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเต้ครับ อยู่ PH ปี3
PH คืออะไรคะ
PS คืออะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
Public Health ครับ
โอ
อ๋อ
Public Health นี่เรียน้ที่ไหนคะจุฬาค่ะ
โอ้ย
พญาไท ข่าวแรก
วันนี้นะคะเปิดตัวกันด้วย ข่าวที่พวกเรา
น่าจะคุ้นเคยกันนะ
ใช่กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Translate ค่ะ
Translate วันนี้เป็นของ Android ซึ่งวันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ Google Translate อ่ะมันสามารถทำไมมันสามารถแปลภาษาจากภาษา
แปลภาษา
แปลภาษา
อะไรได้เยอะแยะเลยญี่ปุ่นอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นโอ้
ได้ ใช้กันบ่อยเลย
แต่ว่าแต่เดิมมันจะเป็นใช้พิมพ์ใช่ไหมคะใช่พิมพ์พิมพ์พิมพ์
โหเต็มไปหมด ใช่เราต้องพิมพ์เสร็จแล้วกด enter ปุ๊บ
เออ
มันจะขึ้นแหละแปลภาษามาให้เรา
ปึ้งมาเป็นประโยคเลย
แต่วันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ดูคือ Google Translate อ่ะเขาออกแอปมาสำหรับ
ง่ายกว่านั้น มีอะไรที่ง่ายกว่านั้นเห รอ
Android คือแบบว่ามันสามารถแปลภาษาจากการเขียนได้นะ
โอ้
เขียน
คือสมมติว่าเราเขียนนะ
อ่ะแล้วถ้าผมลายมือไม่สวยอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็
อ๋อใช
อ๋อมัน detect ลายมือให้
่
โอ้
เปลี่ยนเป็นแบบสมมติเราเขียนแบบกอไก่แบบเงี้ยมันจะแบบชิบๆกลายเป็นกอไก่ที่มัน
smart มาก มันอ่านออก
โอ
โอเคใช่มันอ่านออก
ใช่ไหม
้
เออเจ๋ง
ใช่ใช่
สุดยอดเลยค่ะ
มาก
แล้วนอกจากนี้นะคะ Google Translate ยัง พัฒนานะคะ พัฒนามาเป็นสามารถรับการแปลภาษาจากภาพถ่ายได้ด้วย
อืม
ในที่นี้รองรับ 10 ภาษาค่ะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะคะภาษาไทยยังไม่สามารถที่จะใช้ในการ
ยังไม่รวมภาษาไทยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วพวกเราน้องแมวนะคะ ก็ได้ลองทดสอบแล้วค่ะ โดยการที่ถ่ายจากขนม ถ่ายภาพจากซองขนมค่ะ
อ่ะฮะ
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่มันก็แปลเป็นภาษาไทยได้ที่น้องแมวคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ค่ะ
ใช่
ถึงไม่เต็ม 100%แล้ว
พิงอ่ะ
อ๋อสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ข่าวอัปเดตของวันนี้เลยก็คือใครยังไม่อัปเดต
อะไรเหรออะไรเหรอ
YouTube อ่ะ ทุกคนอัปเดตหรือยังใน
YouTube ทำไมเหรอ
App Store
YouTube
ทำไม
เราก็เล่น YouTube ปกตินะ
มันมีอะไร YouTube
ใช่ไอคอนมันเปลี่ยนนะ มันมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาใหม่เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ ไอคอนในมือถือเหรอคะ
ก็คือใช่ นอกจากไอคอนเปลี่ยนแล้วเป็นสีแดงแป๋เลย
อะไร
แล้วก็นอกจาก
โอ้รำคาญนี่
<laughs>
แย่งซีนเนี่ย
เราพอเรากดเข้าไปใช่ป่ะปกติอ่ะก็คือเราจะต้องดูเต็มจอเราสามารถ
เออ
ยุบจอมาไว้ทางด้านขวามือของมุมของหน้าจอได้แล้วก็
ในขณะที่มันกำลังเล่นอยู่อะเหรอ
อ๋อ
ใช่
คะ
อ๋อ
แล้วก็สามารถค้นหา
วิดีโอ
วิดีโออื่นๆได้
เออ
นี่หมายถึง
อ่ะไม่เสีย
ดี
ในเล่นได้เฉพาะใน
เวลา
YouTube ใช่ไหมคะที่ค้นหาเนี่ย
ก็มันเป็นเวดีโอ
ก็ยังออกไปเล่นแอปอื่นไม่ได้
เออ YouTube ก็เราบอกว่า
ใช่
YouTube อยู่อ่ะ
แย่จัง
กำแมวพิมพ์อีกแล้ว
กาวแมวพิมพ์
วันนี้มี ความรู้ดีๆมาให้เพื่อนๆได้รู้กัน
อืม
ก็คือเวลาเพื่อนๆใช้ iPad iPhone MacBook อย่างเงี้ยเคยสงสัยกันไหมว่าใช้กี่ครั้งมันถึงจะแบตจะเสื่อม
เออทั้งกี่ครั้งอะ
สงสัยอยากรู้เหมือนกันได้ยินมานานแล้วแต่ว่าไม่รู้มันนับยังไง
ใช่ก็คืออย่างนี้
คือ
iPhone กับ iPad นะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะนับเป็น400 cycle แบตถึงจะเสื่อมลงส่วน
อืม MacBook เปล่า
MacBook กับ iPad เนี่ยจะใช้ประมาณ 1,000 cycle
อ๋
แล้ว
แล้ว
อ
แล้ว cycle นับไง
แบตมันจะเสื่อม
นับไง
อ่ะ
อ่ะ
เออ
เนี่ยคือ1 cycle มันเท่ากับว่าเวลาเราใช้1 cycle ก็ 100%
ถึงศูนย์เปล่า
ที่ ใช่การใช้งานของเราอ่ะ ครบแบตเตอรี่ครบ 100% อ่ะมันจะนับเป็น1 cycle นั่นเอง
อ๋อ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเหลือ 20%แล้วเราก็เสียบชาร์จปุ๊บมันก็ยังไม่นับใช่ไหมคะ
อ๋อมันก็คือเราใช้ไป80แล้วทีเนี้ยอีกวันหนึ่งเราใช้ไป
อ่า
ใช่
อีก20 มันจะครบ
ก็คือหนึ่ง
ใช่มันก็ครบ
100
ใช่
อ๋อ
100%วันใดที่มันครบ 100% นั่นแหละคือ1 cycle นั่นเองแล้วเดี๋ยวยังไม่จบก็คือ
อ๋อ
แบตเนี่ยจะเสื่อมลงไปครั้งละประมาณเหลืออยู่ 80%
อืม
อันนี้ไม่งงใช่ไหม
ก็คือถ้าเกิดแบบตอนแรกเราใช้100%ใช่เปล่าแล้วทีเนี้ยเราใช้ไปแล้วครบ400
ใช่
cycle เปล่าประมาณปีหนึ่งอะ
ใช่ ใช่ก็จะลดเหลือ 80%
แล้วทีเนี้ยมันก็จะเหลืออ๋อจาก100%น่ะจริงๆมันก็โชว์100แหละแต่ว่าความใช้
ใช่
ประสิทธิภาพ
ใช่ประสิทธิภาพมันจะเหลืออยู่แค่
ประสิทธิภาพในการใช้งานอะอ๋อมันจะเหลืออยู่ 80
จะลดลงเหลือ 80
80% โดยที่
อ๋อ
ระยะเวลาเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ
ปีกว่าๆมั้ง
ใช่ประมาณปีถึง2 ปีโดยส่วนมากนั่นเอง
แล้วถ้าเรามันแบตเสื่อมมันทำไงอ่ะฟิ้งน้ำเหรอ
อืม อ้าวก็ซื้อใหม่เออ
ก็เรื่องเธอ ถ้ารวยก็ซื้อใหม่เลย
ป่านนั้นมันคงมีรุ่นใหม่แล้วล่ะเนอะ
ต่อไปให้
<laughs> ต่อไปข่าวสุดท้ายครับของวันนี้ครับ
ของแขกรับเชิญของเรานี่เอง
จะเป็นเกี่ยวกับความยอดนิยมเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Popular เหรอ
เวลาของสมาร์ทโฟน
อ๋
สมาร์ทโฟน
อ่าฮะ
ใหญ่ๆตอนนี้ก็มีอะไรบ้างมี
อ
ซัม
แอป
Android จาก Samsung
ซุง
เอ๊ย
ใช่ครับ แล้วก็มี
ใช่
แอปเปิล
iPhone
Apple นะครับเป็น
นู่นนี่นั่น
ใช่
iOS แล้วก็
โนเกีย Xperia
โนเกียมาแล้ว
คราวนี้เขาพาดหัวไว้ว่า
บ้านั่นมันโทนี่
ผลการศึกษาชี้คนย้ายจาก
อ๋อเหรอ
Samsung มาใช้ iPhone มากถึง 3 เท่าครับ
โอ
โอ้
ว้าว
้
โห
เป็นไง
แล้วยังไงอะ
ก็เขาบอกว่าในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคนตอนแรกเนี่ยที่ใช้
อืม
Samsung นะครับย้ายมาใช้
อือฮึ
iPhone ถึง 33% นะครับของคนที่เปลี่ยนโทรื
อ ม
อ๋อ
ศัพท์ทั้งหมดแล้วก็
เออก็เยอะนะ
หรือคนที่ใช้ iPhone เนี่ยย้ายไปใช้ Samsung เนี่ยแค่ 11% เท่านั้นนะครับ
อ๋องั้นแสดงว่า
อ๋อ
iPhone ก็ได้รับความสนใจ
ใช่มากกว่า
ใช่
ใช
จากคน
3 เท่า
่
โอ
เลยนะครับ แล้วเขายังบอกว่าคนที่ใช้เปลี่ยนมาใช้
้
iPhone เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก BlackBerry ครับไหนมีใครใช้ BlackBerry มา
อ๋อ
ใช่เค
ก่อน
เคยแล้วเราก็เปลี่ยน
ย ใช้บีบี
โอ้
มาเป็น
ก่อน
ทั้งนั้น
iPhone
ใช่
เลย
เออ
ใช่
ในนี้มีใครใช้ Android ไหมครับ
ตั้งแต่ม .6
นี่ไง
นี่
เอ
ใช้อะไรมาก่อนครับ
ใช้ BlackBerry
อา
อ้าวอันนี้ก็อยู่ใน
BlackBerry แต่ย้ายมาซัมซุง
ที่เหลือนะครับเปอร์เซ็นต์ที่
เออแต่
อ่าใช่
เหลือที่ไม่ได้นำนี้
ดิเราไม่ได้อวยแอปเปิลนะแต่ว่ามันเป็นข้อมูลจากเว็บที่เรา
ใช่
ใช
หามาจริงๆมันคือ่เว็บอะไรเอ่ย
อันนี้ เออ
เดี๋ยวเราจะหา
ไทย
<laughs> อันเนี้ย
มา
ไทย
ผลการสำรวจเนี้ยนะครับมาจาก CIRP นะครับหรือ Consumer
อ๋อ
อ่า
Intelligence Research Partner
เป็นเรื่องดีๆที่อยากให้
อ๋
ว้าวใช
เพื่อนๆรู้กัน่
อ มาจาก
นั่นแหละ
การวิจัยเอ๊ย
ใช่แล้วคนที่ย้ายเปลี่ยนไปใช้
นะคะ
Samsung ใหม่ๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมาจากคนที่ใช้ HTC หรือ Nokia มาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ
มีที่มาต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่คนที่เปลี่ยนจาก BlackBerry ก็อยากเปลี่ยนแนวไปเลยแบบไม่ใช่แบบก็เปลี่ยนเป็น iPhone ไปเลยอย่างงี้ปะ
ใช่
อ๋อ โอเค งั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าที่สยามเซ็นเตอร์คนหน้าตาดีเนี่ยเขามีวิธีง้อแฟนกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
กันดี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 
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะอ่ะน้องชื่ออะไร
มิกครับ
อ๋อ น้องมิกนะโอเค
โอเค จะถามน้องมิกว่า ถ้าสมมติเราทะเลาะกับแฟนใช่ปะแล้วแบบจะมีวิธีง้อแฟนยังไง จะคุยเป็นการส่วนตัวหรือว่าจะ เป็นที่สาธารณะเลยอัพรูปโพสต์รูปง้ออะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็ไปหาถึงบ้านเลยครับ
อ๋อไปหาถึงบ้านเลย แล้วคิดว่าเขาจะหายโกรธปะ
จู่โจม
มันก็ไม่มีทางไหนดีกว่าแบบไปคุยต่อหน้าเขา
อ๋อ แล้วเขาจะยอมออกมาหาเราเหรอ
ไม่ยอมต้องยอม
อ๋อโอเค
ก็ง่ายดีเนอะ
โอเคดี
ไปเจอหน้ากัน
แล้วถ้าเกิดเราไม่ไปหาที่บ้านเราจะแบบเขาแบบติดต่อกันไม่ได้เหมือนกับอยู่คนละจังหวัดกันดีกว่า เออ เราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรดี
ก็โทรศัพท์หากันครับ
อ๋อ โทรศัพท์หา พื้นๆเลยเนาะ โอเค ขอบคุณมาก
ตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรเอ่ย
ฟุกครับ
ฟลุกอะไรตอนนี้อยู่
อยู่ม.6 โรงเรียนสวนกุหลาบครับ
อ๋อสวนกุหลาบ
จะจบแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวจะถามน้องฟลุกว่า ถ้าสมมติว่าเราทะเลาะกับแฟนเงี้ย แล้วแบบ จะมีวิธีง้อแฟนโดยแบบยังไงใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อแฟน
ถ้าเป็นผมหมอผมคงเลือกใช้เป็นแอปพลิเคชัน Instagram อะฮะก็คงจะเป็นอัพรูปแล้วแท็กชื่อเขาไป อาจจะอัพเป็นรูปเขาหรือแบบเป็นรูปดอกไม้ มีรูปแบบเออขอโทษนะตัวเองถ้าแบบ
เรียกตัวเองด้วย
กลับมาคืนนี้กันได้ไหมอย่างเงี้ยครับ ก็คงจะเป็นแนวนี้มากกว่า
แล้วคิดว่าแบบแฟนจะหายโกรธปะ
ก็ถ้าบอกว่า เราทำเต็มที่แล้ว ผมว่าเขาน่าจะหายโกรธนะฮะ
อ๋อ โอเคคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วเนาะ
โอเค ขอบคุณน้องฟลุกมากสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทรายค่ะ
ทรายค่ะ
ครับ ชื่อหมีครับ
หมีโอเค ถ้าสมมติว่า ทรายกับหมีเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็แบบว่า จะง้อกันโดยวิธีเขาเรียกว่าไงอ่ะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อกัน
น่าจะไลน์อะค่ะ
ไลน์
ครับก็ส่วนมากก็จะเป็น FaceTime หรือไม่ก็ Instagram
อ๋อ FaceTime ก็คือแบบ ให้เห็นหน้ากันแล้วก็ง้อใช่ไหม
ใช่ครับ แล้ว Instagram ก็ลงรูปง้ออะไรอย่างงี้ลงรูปน่ารักน่ารักเนาะ
แล้วทรายจะแบบคืนดีปะ
ไม่รู้ต้องดูก่อน
ไม่ดูก่อนแต่ถ้าแบบอะอย่างของทรายอย่างเงี้ยใช้ไลน์ใช่ป่ะก็คือแบบก็คุยไปตรงๆเลยใช่ไหม
ก็บางทีก็ส่งสติกเกอร์บ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อสติกเกอร์งอๆแบบน่ารักใช่ป่ะ
แล้วจะหายโกรธปะ
ไม่จะไปเลย
บางทีนะ แล้วอยู่ที่ว่าเรื่องทะเลาะเรื่องอะไรมากกว่า
ตอนนี้ก็ทะเลาะกันอยู่ไม่ใช่
เวรกรรมโอเคขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไอค่ะ
เอ้ยอยู่ปีไหนอ่ะ
กำลังจะขึ้นปี2ค่ะ
อ๋อ
น้องไอนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะถามน้องไอว่าถ้าสมมติเราทะเลาะกับแฟนใช่ป่ะเราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อแฟน
ก็คงแท็กรูปไปให้ในอินสตาแกรมมั้งคะ
แท็กรูปไปให้ในแล้วต้องเขียนอะไรหรือแบบเป็นรูป
เป็นรูปอะไร
ก็คงเป็น
แบบคำพูดดีๆหรือว่าเป็นรูปแฟนรูปเดี่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรูปคำพูดมากกว่าค่ะ
อ๋อเป็นคำพูดแล้วถ้าเกิดเนี่ยถามแฟนหน่อยว่านี่ใช่แฟนปะ
ใช่แฟน
แฟนจะ แบบ คืนดีหรือเปล่าถ้าเกิดเขาง้อแบบ อ๋อคืนดีนะโอเค
โอเค ต้องง้อแบบสาธารณะใช่ป่ะถึงจะหายโกรธ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพลครับ
พลเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
เรียนอยู่ที่ ABAC ครับผม
ปีไหนล่ะคะ
ปี 4แล้วครับ
อ๋อนี่ก็ต้องเป็นพี่
กันเลยอ้าวเหรอเป็น
พี่เรา
โอเคจะถามพลว่าถ้าสมมุติเราทะเลาะกับแฟนใช่ป่ะแล้วจะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อแฟน
ปกติก็ใช้ไลน์ครับแต่ว่าถ้าเกิดจะทะเลาะกับแฟนเราง้อนี่ขอเป็น ระบุชื่อไปเลยใช่ไหมครับ
ได้
เป็นโปรแกรมแต่งรูปครับอาจจะเป็นแบบพวก LINE Camera หรืออะไรเงี้ยแบบว่าเราก็อาจจะเอารูปของเราที่เคยถ่ายด้วยกันแล้วก็มาตกแต่งรูปนิดหน่อยอะไรแล้วก็ส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วแบบว่าจะเขียนคำง้อยังไงอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างให้หน่อย
ก็อาจจะใช้สติกเกอร์ช่วยหรือว่าขอโทษนะคืนดีกันนะอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าเขาจะหายโกรธปะ
ก็ ต้องคงต้องหายครับทำสักขนาดนี้
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแชมพูค่ะ
พี่แชมพูเป็นรุ่นพี่ปีที่จบไปแล้วใช่ไหม
จบไป2 ปีแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะถามพี่แชมพูว่าถ้าสมมติเราทะเลาะกับแฟนใช่ป่ะแล้วแบบจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะจะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อแฟนจะแบบว่าจะคุยเป็นส่วนตัวหรือว่าจะสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
ไลน์ไปง้อก่อน
แล้วถ้าเขาไม่หายโกรธอ่ะ
ก็โทรไปง้อขอโทษ
แล้วถ้าเขาไม่รับสายเลย
หาที่บ้านเลย
โอ้โห เจ๋งเจ๋งครับแล้วคิดว่าเขาจะหายโกรธปะ
หายสิถ้าเขารักเราเขาต้องหายโกรธ
เนาะจริงเป็นคนที่ดี
โอเคขอบคุณที่แชมพูมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อหนิงค่ะ
ชื่อไอครับ
ไอค่ะโอเคจะถามว่าถ้าสมมติทั้งคู่เป็นแฟนกันใช่ป่ะแล้วถ้าแบบทะเลาะกัน
แล้วจะทำไงแบบว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการง้อแฟนของเรา
ก็คงเป็น Instagram นะเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับแฟนอยู่แล้วไงแล้วทีนี้ถ้าสมมติเราอยากจะง้อแฟนเราก็อาจจะทำเค้กหรืออะไรแล้วก็โพสต์ลงแล้วก็แท็กไว้ครับ
เป็นเด็กผู้ชายคนแรกที่แบบว่าลงทุนเลยนะ
นอกนั้นจะตอบแบบอะไรก็ไม่รู้
โอเคแล้วไงต่อ
ก็คงแท็กไปครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอโทษ
แล้วเราจะหายโกรธปะ แน่นอนอยู่แล้วอะ ถ้าเป็นหนิงอะคะจะทำยังไง
ก็ ง้อส่วนตัวมากกว่า
แบบโทรไปคุยหรือว่า
โทรไปคุยโทรไปคุย
ชอบความ private นี่
โอเคขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไฟนอล
ไฟนอล
ไฟนอลอ๋อ
โอเคจะถามไฟนอลว่า ถ้าสมมุติเราทะเลาะกับแฟน จะมีวิธีง้อแฟนยังไง
ก็คงโทรคุยกันแบบผู้ชายเลยนะ
อะไรนะโทรคุยแบบผู้ชายนะ
ก็ถ้าเราผิดเราก็คงต้องยอมรับผิดนะ
คือแบบว่า
คุยกันด้วยเหตุผล
แล้วถ้าเกิดเป็นแอปพลิเคชันล่ะ เราจะใช้อะไร
ก็ คง call ไลน์มา
call ไลน์
แล้วคิดว่าแฟนจะหายโกรธปะ
หายอะถ้าใช้เหตุผล
อ๋อ คุยกันด้วยเหตุผล
คุยกันด้วยเหตุผล
โอเคขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นยังไงกันบ้าง
สำหรับพิธีกรสาวสวยของเราเป็นแขกรับเชิญในภาคสนามของเราในครั้งนี้ เป็นไง เราคิดว่าคนที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาตอบอะไรกันเจ๋งๆ
เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเล่า
สยามเซ็นเตอร์
อะไร
เราเบอร์โอเค อย่าลืมติดตามนะ เพราะว่ากิจกรรมเรากำลังจะ ประกาศผู้โชคดีแล้ว
ใช่ใครจะได้หมอนลีลากุมะกับหมอน
ซัลลี่
ใช่มันน่ารักมากเลยนะ
และอย่าลืมติดตามเพจของเราด้วยนะคะ
เพจกำแมวพิมพ์มาสำหรับวันนี้รายการกำแมวพิมพ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ